ลงมีดได้บ่ได้
ยอด
พวกมองกองไอ้อันนี้นะ
ได้
หน้าที่นี่หมู่เฮาสี่คน
มองแอร์ดรอป
ก็นำหาอันคนแดงๆมันก็สุดยอดอยู่แล้ว
ที่เสียเปรียบบ่หรือบ่เสียเปรียบ
นายฮ้อย เอเคอร์
เฮ้ยมีตัว
เยเกอร์
มีคนเฮ้ยมีตัว
โย
เฮ้ยมีตัวบินมา
มีตัวบินมามีตัวบินมา
ทางไหน
คอมิดคอมิด
กูสิช็อตมัน
เอออะไรเข้ามาครับ
อยู่ไสกูสิช็อตมัน
เห็นบ่น่ะ
ตายแล้ว ตายแล้วนึง
มา
เอามีดบ่
Awesome.
เอาอีกอยู่บ่ดูดิ
เอาเสร็จแล้ว
เอาซะ
เอาเสร็จแล้วไป
มา
<laughs> ไปเด้อ
สวยเอา
ปูนปีนำเขาเลยเว้ย ไป
เป็นเรื่องไร
เขียวนะราคาเขียวนะราคาเขียวนะ
เมื่อกี้มันบินไปไสวะ
ถึงว่านี่นะราคาเขียวนี่
ขึ้นราคาเขียวส่งข่อยขึ้นราคาเขียวมาน่ะ ไปบ้านชุบบ้านชุบ
เอาไปไปไป
โอ้
ไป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 
ไปไป
ไปบ้านแตกเด้อ
Watch out!
ไป
โอ้
มันมีรถจอดตัวนี้
โอ้ยมีทางบินด้วยเนี่ย
กูไปใส่
เบิร์ด
ก็คนมันอยู่บ้านตะไคร่น้ำ
เดียว
เออนั่นนั่นน่ะ
หมดเลย
อยู่ทางเลยขึ้นไปทางโน้นน่ะนี่เลย เดี๋ยวกำลังแรงเขาก่อนนะ
บินไก่กูทะนอ กูทะนอ
ระเบิดมันคือบ่ถือ เป็นน้ำหยัง
ใช่ล่ะ ใช่ล่ะทีม
ปืนเบิด
เสร็จที่หมดสั่น
<laughs>
ลูกปืนก่อน
อ๋อ ไปทางโนมี่อ่ะมันบินไปเสียบ่
มาอ้วนมาผีก่อน
เออเดี๋ยวหนูเอาอันนี้เขาวงไป
มา โอเค
ตาย
เนี่ยผมขวามือ เดี๋ยวด็อกไปด็อก เห็นบ่น่ะ
กระโดดลงไปช็อตมันได้บ่
ล้างต้นไม้นี่ล้างต้นไม้นี่ล้างต้นไม้นี่
ช็อตมันที่ละช็อตมันเนี่ยลองช็อตมันไหม
พังแล้วน่ะ สองมันบ่
เออลองเอามือช็อตมันเบิ่ง
ไป
เป็นแนวใดช็อตได้บ่
ไอ้ยมีตัว
นี่ใช่อ้วน
เออ
ยิงมัน
ไปเดี๋ยวกูสิยิงมัน
เอ้าเธออยู่ผู้เดียวบ่
โอ้น้องพ่อม
เอาบอกคุณเอาบอกคุณเอามันก็บ่ตายเถอะ
ไป
เธอใหญ่มันเร็วบ่
เออตาย
แปะบ้านทุกคน
เธอหันจอยเกียร์ออกข้างนอกเออ
เฮ้ยหลังเขา
กูจะไปเอาพวกนั้นก่อนบ่ไป
มา
ทุกคนช่วย
ไปด่ากัน
พี่
หนูด้วย
ไปด่ากัน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อุ้ยเจ็บ เจ็บเกือบแตกอะ
นี่รถ โอ้บ่นี่ คือต้นไม้ต้นไม้เห็นบ่
อืม
โอ้ยเหยียบเลย
มันอยู่ทางนี้ก็มีเด้อทางโน้นโอ้นั่น
Location.
คนทางนี้ก็มีบัดนี้
เดี๋ยวข้อยจะเอาปืนไปซ้อนบักห่านั่น
ทุกคนอยู่นี่มีคน
นี่
เอ้าโอ้
สวย
โอ้ เอาสูงหัวดิดหัวละ
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวกูซ้อนมันเดียว อยู่หลังเลยไปเลยไปเลย
โอ้ยสองตัวสองตัวสองตัวอยู่นี่ในบ้านนี่ตัวนึง
ปล่อยมันไปลุงหามปล่อยมันไปผุนไปหาพวกนั้น
เออเออเออ มันเบียบมันเบียบมันเบียบ
นั่น
ไหวเด้เหลือตัวบ้านตัวนึง เดี๋ยวว่าคนสีซอดมันคนสีซอดมัน
ไม่ค่ะไม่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 ไอตัวล้มอ่ะมันมีสองตัวแต่ว่าในบ้านอ่ะมันมีอีกตัวหนึ่ง มีตัวอยู่ที่ล้มอ่ะ
น็อก
ทุกคนไปเอาตัวไอที่น็อกให้หนูหน่อย เดี๋ยวมันชุบก็ได้อุ้ยมันชุบก็ได้ โอ้ยมันชุบกันได้เย็ดเค
ยังเขาจึงได้ยิงดู
เดี๋ยวเดี๋ยว ในห้องซ้อมตัวนี้ตายแล้ววะ
เอ้ทุกคนมันอยู่หินนี้ มันอยู่หินนี้แล้วก็มันแยกออกไปทางโน้น
เออ
ไว้ โอ้ยคนใหม่เจ็ดใหม่
แม่มันจุ่มเจ้าของได้จิวะ
เออ
อืมแต่ว่ามันเหลืออีกตัวหนึ่งเลยค่ะ
มันป้ามันซื้อจากของ
เสียบเลยวะ
เฮ้ย
เฮ้ย อยู่ไสล่ะ
ตอนไหนทางไหนวะ
เห็นมันจะเริ่มรู้เลย
มันยิงเจ้ามาแต่ทางไหนมา
นึกว่า ข้างหลังคุณว่าเขาไม่ได้คุยวะเขา
เฮียนบ่ โอเคเขาใหญ่บ่
เขา แย่เขาแย่เขาแย่
เอ้ผมอยู่ไหนเนี่ยสองตัว
เดี๋ยว ถือว่าเราครบแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว สวย
ไอสองตัวเลย
ปูซูโม่แบบปูเพลเยอร์
ใส่ล่ะ ใส่
<laughs>
โอ้ยหั่น
เออ
สวย
Awesome.
เออเออ มันมีตัวไก่ยิงวะ
นี่มันอยู่เขานี่ข้างในอ่ะ
Marked a location.
ฟับ เอ๊ะ
เป๋าเต็มไว้เลยวะ
ยุ่งก็ได้
มาหลายเถอะอยู่
อืม
กูบ่ปลาสโมกขึ้น
อยู่ทุ่งอยู่ทา ไปอยู่
ปลาสโมกกันอยู่นี่ดิ
เออใครไล่ยุ่งไงพ่อใหญ่รีอยู่
โอ้ยบ่เห็นหยังอีหลีวะ <laughs> ช่างคนดิวะ <laughs> อยู่ไสล่ะบัดนี้ อุ้ย
เอ้า
มืดฟ้ามัวดินเลย
ยุ่งกันเหมือนบ่เออ
กัดก็กัดโพด
เฮ้ยมันยิงลงมาจากทางไหนวะ
ไปจานทำเฮามีรถโอ้มีเจ็ตอยู่นี่หว่า
แต่มันยิงมาจากทางพญา
นี่มา
เอาเจ็ตไปเฮ็ดมัน
รีของผมนี่
ไป
โอ้ยพวกขาด
เก็บเก็บมัน
เคลียร์ทั้งซ้ายแล้วก็สิเคลียร์แบบทั้งขวามันยิงอยู่
โอ้ยหนูบ่ไหว บ่ไหว
กูเอ็มเควะ
โอ้โหเอาเรื่องเอาเรื่อง
Help!
เออบ่ไหว
Help!
โอ้
บ่เป็นหยัง
โอ้ย
เจ้ารถเหยียบมัน
เฮ้ยเธอมันอยู่นำเธอบ่
แม่น
โอ้ยเจ้ารถเหยียบมันแล้ว
ว่างแล้วว่างแล้วว่างแล้ว
ไม่ได้ซุกมานะโอ้คนโอ้มันตายละมันตายแล้ว
เดี๋ยว เคลียร์บักห่านี่ก่อนเอาบ่
โอ้มันซุกบ่ได้
ลงหันซ้ำมันเลยนะ
โอ้ว่าสิขี่รถขึ้นไปอัน ขึ้นไปเหยียบมัน
เฮ้ยเธอมันบินออกโอนโอนโอนมันบินออกแล้ว
เออๆ
เสียใจเลยวะ
เออๆบ่มีลงใกล้ๆนะ
เอาเหลือตัวเดียว เหลือตัวเดียว
ไอ้พิมมันบินมาหาหนูนี่
เอาบ่
เพราะมันอยู่กับหนู
อ๋อ
เออ
เนาะ
โอ้เล่นประมาทเล่นประมาทพวด
ลงไปดิเออ
นี่โรงพยาบาลที่กับไฟน้ำ เดี๋ยวแกเด้อพี่น้องจ๋า ขอข้างซ้าย
ไหนมันอยู่ไหนไหนมันอยู่ไหน
Watch out!
อ๋อสายพี่บอกเลย
สายพี่มีเกียรติ
อืมบอกเอ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไง
โอ้ เรียบร้
โอ
แหม่
้
อย
ตายเรื่องอากาศเนาะ
หาบ่เห็นเลยว่าหั่น
ตายเรื่องอากาศเนาะ
เอ้า ข่อย
เก็บของ
We're the best.
คือได้มาลงราคาวะ
เก็บของก่อน
มาอ้วนเดี๋ยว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 
เออสวยสวยสวย
ขอพาไปขอพาไป
นี
โอ้
่
ยวิวดีไหม
ไปเอาหลังคาเลยนะ
แน่นอนเดี๋ยววิวดีไหม
หลังคาเลยนะ
เดี๋ยวเราเตรียมเตรียมเตรียม
โอเค
สุดยอดเออลอยไปลอยไป
เออ
โอ้พูดแล้วยิ่งไกว โอ้เมีย
ขึ้นมาใหม่ขึ้นมาใหม่เดี๋ยวหนูพาขึ้นมาใหม่
เสียจังหวะจากคนแต่ว่า โอ้ คือลอยที่เด้อ ที่ มุมสวยมุมสวย เดี๋ยวจบเกมนี้เดี๋ยวผมขออนุญาต ปิด stream นะครับเดี๋ยวผมจะอัด YouTube ก่อนนะครับ อนุญาตทุกคน
ดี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 โอ
เดี๋ยวขออัด YouTube จัก 4-5 เกมก่อนพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ
เข้าไปพี่น้อง
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับ